ห่มนี่แล้วก็มานั่มมันนั่มกวนเขาเด้อดูมึงดูเป็นไงเนี่ย ยืนล่มหน่อยก็ไม่ได้เด้อเออ เออ เอ้ย เอาไปไหนทีนี้ เอาไปไหนลูกพี่ มีลวดหนามด้วยเด้อลูกพี่เด้อ มีลวดหนามด้วยเด้อ เอ้ย กะว่าจะมายืนร่มหน่อยก็ไม่ได้ ไม่รู้มีรังมดแดงหรือเปล่านะพี่น้องนะสำรวจก่อน ไปไปเลยลูกพี่ อืม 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 มันไม่ไปหรอกมันกลับคืนแล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง กูจะ เอาต้นไม้ทับผมแล้วเมื่อกี้นี่ เผลอไม่ได้เด้อ ข้างปูนี่เผลอไม่ได้เด้อ ไม่มีร่มให้ถ่ายเลยทีนี้นะ แต่ต้นต้นนี้แกไม่เอาลงนะ มีแกบอกว่าเอาไว้ก่อน แต่มดแดงนะพี่น้องไม่รู้จะไปถ่ายมุมนั้นไปลูกพี่ คุยกระจายหมดแล้วคุณปู่มานี่ รังมดแดงเต็มเลยเด้อ อืม อืม มือโหดๆของคุณปู่เด้อ วางมือปีศาจของคุณปู่เด้อดูคุณปู่แกทำนี่ แกก็จะไม่ขุดเลยนะแกจะดึงมาเลยนะ อืม สายโหดของแท้เด้อ ถ้าไม่ทนไม่ทานนะลูกพี่สับขาดครึ่งเลยนะต้นไม้นะ ดูฟันแก ดูมือปีศาจแกนี่ ถ้าเป็นร้อยยี่ต้องขุดก่อนนะลูกพี่แกไม่ขุดเลยลูกพี่แก จ้วงทีนึงก็เดินใส่เลย อืมไปไหนลูกพี่ จะได้ต้นขนุนเนี่ย ไม่รู้สงสัยไม่เป็นลูกเลยต้นขนุน เบามือหน่อยลูกพี่ นี่เจ้านี้แรงเยอะจริง อืม อืม ปลาไหลมีอยู่นะแต่ลูกพี่แกไม่หาเลยแกทำงานก่อน ถ้าเป็นลงช่วงเย็นแกจะคงจะหาอยู่แต่ตอนเช้าแกไม่หาหรอกเสียเวลาทำงาน อืม เอาไปไหนทีนี้ อืม มันมีลวดหนามด้วยพี่เด้อ เอาลวดหนามเข้าไปหน่อยหน่อยเด้อ มามั่งห่มเขาแล้วก็บ่เอาย่อนี้เด้ เวียแต่เขาบ่มีห่มอยู่แล้วกันไปทราบว่าเดือนเหรียญซื้ออยู่บัดนี้ ลูกพี่จอมปลวกลูกพี่มีของดีนะตรงจอมปลวกลูกพี่จอมปลวกเล็กๆมัน เดี๋ยวขอหวยก่อน แล้วพี่น้องเห็นไหมนะ แดดมันส่องพี่น้องนะ ดึงลงมา อืมลงมาเลยพี่อืม อืม เอาลงก้นบ่อเลยพี่ยกไปไหน อืม เอาไปไหนลูกพี่ ลงก้นบ่อวะเอาไปหมดอย่างนั้นเลยบ่ อืม อืมอืม แอร์ลูกพี่แกมีนะแต่ทำไมแกไม่เปิดไม่รู้ นี่มันไม่เย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ความเย็นมันไม่พอป่ะ ไงลูกพี่ มีอะไรลูกพี่ อะไรลูกพี่แกล้วงอะไรขึ้นมาให้ดู ไปฝั่งโน้นไม่ได้นะเดี๋ยวลูกพี่โยน โยนขี้ตมใส่ด้วยไปฝั่งโน้นนะ อะไรลูกพี่ เดี๋ยวไปดูกับลูกพี่แกก่อน อะไร อะไรมา อะไรมาลูกพี่ ไหนดูหน่อยสิ จะเห็นอะไร ไม่มีอะไรว่าตัวตัวคอยเตี๋ย อะไรวะ ไม่มีอะไรเด้อ ลูกพี่แกโกหกค่อย เออนี่จะทำนี่ แล้วตักปลายังบุขึ้นมาบ่เห็นว่าหันเราเศร้าเศร้าอยู่ เรื่องนี้วะ เห็นปะ นี่เอาไม้เคี้ยบนหัวปลาไม่หยังเอาไม้เคี้ยมึงดู แม่นบ่ บ่แม่น รถตัวเฮาติ ไม่ใช่รถตัวเฮาละมั้งนี่ ไปพี่ มันมีลวดหนามนะลูกพี่เด้อ แต่ปลาไหลหลายเลยเนาะ แต่ละขนาดละเศร้าขึ้นมาบาทเดียวว่าหันมันได้อยู่
มันใช่บัง ได้ทีละ เป็นโลสองโล
เนี่ย
งาม
แมนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดียวตัวเดียวมันก็หากินของเราได้
ไม่ได้ใส่งามๆเลยเลยนี่ เดี๋ยวเบิ้งขีดตมเนี่ยเบิ้งอันห้อยเข้าหือเบิ้งเข้าหือหาปลาไหลเตียนบ่
มีตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวก็สิมี แมนอยู่ในป่าหญ้าล่ะ กูแล้วปลาไหลก็สิลงคนละวัน หายใจบ่ออกแล้วหนีตายกันแล้วก็ปลาไหลปล่อย อ่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องไปยืนข้างหน้าคุณปู่นะเดี๋ยวไปหามุมใหม่นะ มุมนี้ไม่เห็น พาไปหามุมใหม่มุมสวยๆ เอาดีๆนะพี่เดี๋ยวโซ่มันตกอีกเลยมันเสียเวลา มันขึ้นไม่ยากหรอกแต่มันเสียเวลาเรา อะไรก็ขาดหมดเลยมือปีศาจคุณปูน ต้นพร้าวไปแกงยอดมาหน่อยลูกพี่ เอาไหมใครจะยอดมะพร้าว มีด้วยมียอดมะพร้าวด้วย มันกำลังรวงอยู่ เอายอดมาหน่อยลูกพี่ ลูกพี่แกเอายอดมาให้แกวะ แกไม่เอาให้เด้อเอาลงสระอย่างเดียวบ่ ไปแกงยอดมาหน่อยลูกพี่ เอาแกงยอดมะพร้าวอยู่ มะพร้าวน้ำหอมอย่างดีเด้อ ไปดึงแล้วเอาไปดึงรอไปไล่ลงสระให้หมดเลย อืมนี่ ต้องโคงต้องแกงเลยนะครับอืม ไม่ได้แกงหรอกพี่น้อง แกงอยู่ก้นบ่อนี่ บอยให้มีร่มอยู่เลยพี่น้องตรงนี้ ต้นผักหวานเดี๋ยวลงได้ลูกพี่ได้ ผักหวานปล่อยไว้หน่อย จะได้ต้นผักหวาน อืม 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 สาธยายมากเลยพี่น้องดูการทำงานเราเลย อืม <coughs> คือว่าไม่ต้องเอารายใหญ่ห้างแล้วว่ะ จ้วงเอาจ้วงเอาย่างเดียว อืม ไม่ได้กินหรอกลูกพี่ปลาไหลเพราะว่าจะไม่หา อืมหักลูกพี่แกหักนะกดให้มันหักหัก อืม ปลาไหลหนีได้มึงหนีมึงตายคาดินอยู่นี่เลยอืม อืม อืม กดหักเข้าไปเลยนะ อืม ไอ้ต้นใหญ่ลงไหมลูกพี่ พี่แกต้นใหญ่ลงป่ะ มาไม่ต้นใหญ่นะ เพื่อไปเผาถ่านบ่ เอาไว้เผาถ่านมั่งก็ได้เลย อืม ดูจะทำอืม <laughs> ดูสิดูพี่จะทำ อืม มันมีลวดหนามเลยลูกพี่ เอาเก็บไว้แค่น้อยลวดหนามนะ เออ อึส เดี๋ยวก้อนใหญ่ๆไปลูกพี่ มาโยนให้น้ำกระจายเลยลูกพี่ ฟาดหัวตัวเองเลยอืม อืม ใช้ดินอีกเยอะนะพี่น้องผมนี่ เพราะมันเป็นระดับเดียวกันนี่ แปลงงานนาน อืม อืม จับเต็มเต็มอุ้มได้ลูกพี่แกว่าให้โยนให้ดูแกว่าโยนมาลูกพี่ อืม อืม โยนลงนู่น อืม โยนให้ดูแกว่าไล่ปลาไหลเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวก้อนใหญ่ๆมันกระจายเลยเดี๋ยว ต้องหลบให้ดีด้วยผมไม่กล้าเข้าไปใกล้เลย เดี๋ยวโดนลูกพี่แกล้ง อ้าวคลิปนี้ยาวเลยพี่น้องต่อกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ